เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเรามาละหมาดตามอิหม่ามทันที่รอกะอะห์ที่เท่าไหร่หรือคำว่ารอกะอะห์เนี่ยมันเริ่มนับตั้งแต่ตอนไหนนะครับคำว่ารอกะอะห์เนี่ยมันคือจำนวนนับนะครับตั้งแต่การยืนการรุกัวการอิอติดารวมถึงการสุญูดและการอ่านตะฮิยัตนะครับประเด็นในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการนับรอกะอะห์ว่าเริ่มนับหนึ่งรอกะอะห์หรือว่าเริ่มนับว่าเราทันกับอิหม่ามเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับจำง่ายๆนะครับผมรอกะอะห์รุกัวนะครับผมจริงๆสองคำนี้มันมันต่างกันนะครับผมแต่จะให้จำง่ายก็คือรอกอะห์ก็คือรุกัวจำง่ายๆก็คือถ้าคุณรุกัวทันกับอิหม่ามแสดงว่าคุณทันหนึ่งรอกะอะห์นะครับแต่เมื่อใดที่อิหม่ามลุกขึ้นมาแล้วคุณไปเข้าละหมาดก็ถือว่าคุณไม่ทันรอกะอะห์แรกนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังนิดนึงนะสมมติว่าคุณไปละหมาดสายแล้วเมื่อใดที่คุณไปแล้วเนี่ยอิหม่ามลุกขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณไปเข้าละหมาดก็นี้ถือว่าคุณไม่ทันรอกะอะห์แรกคุณก็จะต้องชดในรอกะอะห์ที่คุณเสียไปนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังนิดนึงนะครับก็คือคุณจะต้องมีการนิ่งสงบก่อนนะครับหลังจากที่คุณรุกัวเนี่ยซึ่งระยะเวลาการนิ่งสงบเนี่ยอุลามะได้ให้ระยะเวลาก็คือสั้นๆนะครับเหมือนกับว่าเรากล่าวคำว่าซุบฮานัลลอฮ์ในหัวใจนะครับเรากล่าวในใจซุบฮานัลลอฮ์ประมาณวิหนึ่งนะครับคุณจะต้องนิ่งกล่าวก็คือเมื่อใดที่คุณไปตามอิหม่ามนะครับอิหม่ามกำลังรุกัวอยู่นะครับคุณไปตักบีรตุลอิหรอมหลังจากที่คุณก้มกราบตามอิหม่ามนะครับคุณจะต้องมีตอมะนี้นะหรือว่าต้องมีนิ่งสงบให้เท่ากันกับอิหม่ามก่อนประมาณหนึ่งวินาทีหลังจากนั้นอิหม่ามจะเงยหน้าขึ้นใช่ไหมครับตรงนั้นแหละถือว่าคุณทันแล้วรอกะอะห์แรกแต่ที่คุณไม่ทันก็คือตรงไหนนะครับสมมติว่าอิหม่ามรุกัวอยู่และคุณตามมาทีหลังตักบีรเสร็จเรียบร้อยคุณรุกัวในขณะที่คุณรุกัวเนี่ยคุณไม่ทันที่จะนิ่งสงบก็คือตัวคุณเนี่ยยังขยับอยู่เลยในขณะเดียวกันอิหม่ามก็กำลังเงยหน้าขึ้นอันนี้ก็ถือว่าคุณไม่ทันนะครับเป็นสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะครับผมวัลลอฮุอาลัม
كالجمال يرى ويقلب نبعه كالقرب حين دعاء. أم تداعب.